เรื่องงานในคราวนี้หนึ่งเลาะไม่ได้แต่เแต้กับเขียวไงครับเพื่อนกระลาขาวขาวจีบวันนี้วันนี้แต่ตัวเป็นลู้ชาผู้ช่ไปนะพี่นุ่มค่ววันนี้มาต่วงาน ครับโครกาเดกครับก็ก็ดีใจนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานเดสกาแฟเดนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมาร่วมงานกับทางครอบครัวของเดสกกาแฟก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ที่ให้ผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่อยู่ในโครงการดีๆอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นโครงการที่ปลูกความยั่งยืนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่จะคืนป่าคืนต้นไม้ให้กับทางธรรมชาติ คำยื you ้ยในรูปแบบของที่เหรอก็ก็คงจะต้องย้อนกลับไปถึงมื่คิดที่บบทีอบนเวทีเลยน้ำก็จะมี3าข้อคืออย่างข้อแรกเรารู้อยู่แล้วว่าจริงแล้วการรีไซเคิลก็คือการลดขยะให้โลกอยู่แล้วอันที่สองเนี่ยก็แน่นอนครับเรื่องราวของการลดทรัพยากรใหม่นะฮะแล้วก็สุดท้ายมันมี2ข้อนี้แล้วมันก็จะมีอยข้อที่3ก็คือมันจะกลายเป็นการลดพลังงานการผลิตนะก็คือการประหยัดพลังงานนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องที่ดี ร A A. ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาร่วมโครงการดีๆของเมสเซ e แนะครับกับเมสเซ e d แ y ดยนะครับปลกความยั่งยืนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่เราควรจะทำเพื่อรูปเพื่อหลังของเราต่อไปนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็หายแล้วครับก็คือเขาก็เป็นเหมือนกับ คล้ายๆแบบเชื้อแบคทีเรียหรือเชื fort, future, fruits, ้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ยลงลงลงกระเพาะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เลยมีอาการอาเจียนแล้วก็ถ่ายท้องก็เข้าโรงพยาบาลเองอาการหนักขนาดไหนค่อยก็วันแรกๆซึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นพอเข้าไปได้น้ำเกลือก็เหมือนเดิมล่าเลยเหมือนเดิมก็ตอนนี้เด็กๆเป็นกันเยอะนะฮะมันมีหลากหลายโรคมากคล้ายมีมีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอต่างๆนานะฮะรวมไปถึง มือเท้าปากนี้ก็ระบาดแต่วันนี้มันอยู่ที่เด็กในวัยไหนด้วยปกติไม่ค่อยเห็นน้องเขาลงมาใช่ฮะับ<อ>ก,บก็ตกใจเลยนะไม่ละ่ะคือก็พยายามบอกเขาเหมือนกันว่าคนเรามันเกิดมามันก็ต้องมี<ช>มีเกิดมีการมีเจ็บ,ม,จบมีตายนะลูกนะอะไรเงี้ยคนเรามันจะไม่มันจะไม่เจ็บกันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะก,กังวลกังวะจะกังวลใจว่าถ้าเกิดว่าเาขานอนหลับแล้วเขาต้องถ่ายท้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรก็คือ ร่างกายจะได้ขับเชื้อโรคออกมาลูกอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเต้ยสอนเขาไปในตัวด้วยเลยแต่เขาแบบพังวลวเขากังวลวเพราะอย่างน้นอยเขาจะได้เรียนรู้ว่าว่าคนเราเวลาป่วยมันมันมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงช่วยแบบไหนอะไรเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การบอกเขาด้วยในการสอนเขาด้วยทักษะตัวนานอ,อะไรนะสองสามวันนะก็ไม่ได้นานมากอ้อนไหมคะอ้อนอ้อนพอไหมพี่เอาจริงๆนะคือพี่อ่ะ ด้วยความที่เป็นตัวพี่พี่ต้องพี่พี่ไม่ได้ค่อยมีเวลาเขาอ้อนเลยเพราะว่าพี่ต้องไปทํางานเพราะว่าแบบเช้าพี่ก็ต้องไปทํางานนะนะครับพอกว่าจะกลับบ้านเข้าบ้านก็เขาก็นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จใจเขามาอ้อนเท่าไหร่ไม่ตอนที่เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยม่ไม่ไม่ได้ดูแลเลยอ่ะตัะ้งแต่จะเป็นคุณหมอเลยเพราะว่าคือพี่ก็จะเป็นแค่โทรไปนะว,ว่ามาอยู่เป็นยังไงพูดคุยอะไรเงี้ยเขามีงงแงแบบอยากให้ป้ามา ไม่ไม่เขาเข้าใจบอกเขาว่าเราทำงานเขาเข้าใจไมยู่แข็งแกร่งใช่เป็นลูกเป็นลูกพี่หนูมัต้องแข็งแกร่งใช่ใช่ใช่ก็ไม่ได้มีเรียกบอกเลยแตว่าแบบผมไม่มีเวลาได้ไม่ฮะคือโชคดีตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กที่เข้าใจแล้วเราก็อธิบายเขาฟังว่าวันนี้คือคือคือเข้าใจว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลาไปเห็นเพื่อนๆแล้วมีคุณพ่อที่แบบไปรับไปส่งอะไรเงี้ยเราก็จะอธิบายเขาฟังว่าคือคนเราเนี่ย อาชีพมันไม่เหมือนกันเขาบอกเขาบอกว่าชื่อคนเรายังไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมลูกชื่อหนูกับชื่อเพื่อนไม่เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นป้าทํางานแบบนี้นะคุณพ่อของคุณแม่กับเพื่อนของเพื่อนแล้วเขาทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยหนูก็ต้องเข้าใจนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวป้าไงก็จะมีเวลาพยายามหาเวลาไล้เดี๋ยวไปไปเที่ยวกันนะไปกินข้าวกันนะกอธิบายๆแล้วกันเข้าใจตัวเองแอบเสียดายไหมคะเราไม่ค่อยได้มีเวลาได้ใช้เวลากับน้องเที่เราไปเออมันมันเสียดายอยู่แล้วครับมันเป็นเเรื่่่่อองงทีีตต้สยยดาาแว มันก็ทําอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมันก็คืออาชีพนะครับก็คือคือเข้าใจเลยอะ่ะเข้าใจเลยในในมุมของของคนที่แบบขอภัยนะฮะอยู่อ่ต่างจังหวัดเราต้องเข้ามาทํางานที่กรุงที่กรุงเทพอย่างเงี้ยหรือ,อไปทํางานที่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วแบบลูกก็แบบอาจจะไปก็ได้เจออีกคือเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยว่าว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเราอ่ะว่าแบบเเราไม่มีเวลาให้เด็กให้ลูกจริงๆริยเงี้ยเราก็เยอะจริงๆไงเองพี่เจนเตอร์เราก็เยอะจริงๆปีปนี้เงี่ยมเงี่ยมบางเงียบเ,ยเ,ยเยแต่พี่เยียบม,มาก ไม่หรอกก็พยายามดูพยายามดูที่คือคือ,อยิปตัวตัวพี่เองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเรื่องเยอะแล้วเรื่องมีคนเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเลือกอเ,เพราะว่าพี่มองว่าการเป็นดีเซนเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเราอะต้องไปซัพพอร์ตเขาอย่างเดียวนะเขาก็ต้องซัพพอร์ตเราด้วยคือหมายถึงหมายถึงตัวแบรนด์เนี่ยเขาซัพพอร์ตเราด้วยเพราะอะไรเพราะว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาก็แข็งแรง ถูกไหมฮะแล้วมันก็เหมือนกับเป็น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 กรอบให้พี่ด้วยเหมือนกันว่าว่าพี่อยู่ภายใต้บ้านอย่างเนี้ยเชื่อแฟนอย่างเนี้ยพี่รู้สึกว่าแบฟนเขาแข็งแรงนะครับแล้วก็เขาทําคุณประโยชน์อีกหลายเรื่องอะไรเงี้ยพี่พี่ก็แฮปปี้ในการที่แบบว่าเขาเลือกพี่มาอยู่กับเขาเลยแสดงว่าก็มีปฏิเสธไปเยอะใช่ไหมคะถามว่ามีไหมก็มีครับแต่ว่าถ้าตั้งใจยอมการมาในช่วงนี้ถือว่าพอดีเป็นเติร์นกงตับเยอะสุดเลยที่ผม ฮอตมานานแล้วไม่หรอกคุณเล่นก็ก็จร,จริงๆก็อาจจะเป็นในใน,ในช่วงช่วงนี้ด้วยละครับก็อาจจะเป็นที่ว่าเราทรํารายการด้วยนะครับแล้วพอเรามาเป็นรูปประกาศเนี่ยก็อาจจะเห็นหน้าจอากันอยู่บ่อยๆทางทางทางแดนก็เลยแบบเอออยากให้เราไปร่วมงานด้วยเลยเงี้ยเพราะอาจจะเห็นหน้าเราบ่อยก็เลยเหมือนดักสะกดจิตเจ้าของแดนอะไรอย่างเงี้ย แตมีเรืองใบอีกตัวคะอะไรนะครับัก็ก็มีติดต่อมาครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอขอพักไว้ก่อนเลยนะที่เบรกไหครับคือก็ไม่ถึงกับเบรกแต่ว่าก็ขอขอตอนนี้ขอก่อนกลับหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เี่ว่ามัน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 เยอะมันเยอะไปเยอะเยอะตอขอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่นุพี่นุ้ยถ่ายก็มีถยนวิธีนะไม่ถามเรื่อง